วันนี้นะครับผมจะนำเสนอน้องตัวนี้เลยซึ่งเป็นสายพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ดนะครับหรือที่เราเรียกกันว่าอาร์เซเชียนนี่แหละครับน้องตัวนี้นะครับเป็นเพศเมียสายพันธุ์ประกวดเลยนะฮะทำไมถึงเรียกว่าสายพันธุ์ประกวดก็เนื่องจากว่าตัวพ่อนะครับพี่มีใบเพชรเต็มใบส่วนตัวแม่เนี่ยไม่มีใบเพชรตัวลูกตัวนี้นะครับเราไม่ได้แจ้งครับพี่ครับเพราะถ้าหากว่าเราแจ้งใบเพชรดีกรีตัวนี้นะครับราคามันจะพุ่งโด่งขึ้นไปอีกครับทำให้ค้าขายกันได้ยากขึ้นร้านผมเราเน้นแบ่งปันครับพี่ครับเน้นขายกันถูกขายกันง่ายขายกันเร็วๆนะครับพี่ถ้าหากว่าแจ้งไปนะครับก็ไม่ได้มีประโยชน์อะไรขึ้นมาครับพี่เนื่องจากว่าคำว่าเพชรเต็มใบเนี่ยกับเพชรไม่เต็มใบมันแตกต่างกันนะครับพี่คำว่าเพชรเต็มใบหมายความว่าสายพ่อมีใบสายแม่มีใบแล้วมาแบบเต็มสายลูกก็จะมีใบแบบนี้ครับพี่เขาเรียกว่าเต็มสายซึ่งมันจะแพงแต่ถ้าหากว่าพ่อมีเต็มสายแม่ไม่มีใบและเราไปแจ้งลูกมันทำให้เกิดปัญหาว่าเขาเรียกว่าเพชรครึ่งใบครับมันไม่สมน้ำสมเนื้อไม่สมราคากันครับพี่ทำให้เกิดปัญหาที่ว่าแพงเปล่าๆครับพี่แพงโดยที่ไม่เกิดประโยชน์ผมก็เลยตัดปัญหาว่าโอเคในเมื่อเป็นแบบนี้เราไม่ต้องแจ้งใบกันดีกว่าขายกันแบบถูกๆขายกันง่ายๆครับพี่เอากันเร็วๆแล้วน้องตัวนี้ครับบอกเลยว่าสวยตั้งแต่ต้นเลยครับเราได้ตัวมาเนี่ยเราเห็นโครงสร้างและคร่าวๆแล้วว่าน้องเนี่ยสวยครับพี่โตขึ้นอนาคตแจ่มใสแน่นอนทำไมผมถึงพูดอย่างนี้นะครับมาดูโครงสร้างกันก่อนเลยลักษณะของโครงสร้างน้องตัวนี้นะครับอันนี้ผมต้องขอโทษหน่อยนะครับเนื่องจากว่าน้องเนี่ยค่อนข้างขี้เล่นแล้วก็ยืนไม่ค่อยนิ่งนะครับพี่ <coughs> โดย pattern นะครับพี่อาเซเชียนเนี่ยลำตัวจะยาวหางจะยาวลากพื้นเลยการยืนของเขานะครับการ pose จะไม่เหมือนสายพันธุ์อื่นเนาะเนื่องจากว่าเขาจะ pose เป็นท่า slope ครับพี่ขาจะยืนสองข้างไม่เท่ากันนะฮะโดยท่า pose ของเขาจะเป็นแบบนี้ลักษณะของกะโหลกนะครับพี่กะโหลกจะค่อนข้างทุยๆหน่อยนะครับกระบอกปากยาวปากมอมตาเป็นสีน้ำตาลนะครับเป็นสีอัลมอนด์สายพันธุ์นี้ก็เลยดูว่าหน้าตาค่อนข้างดุแล้วหูของน้องนะครับพี่ตั้งเองโดยธรรมชาติไม่ต้องดามนะครับการที่ดามหูนะครับจะทำให้หูไม่สวยเวลาที่เขายืน pose หรือว่าเขาสงสัยหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับหูเขาจะไม่ค่อยสวยซึ่งจะแตกต่างจากตัวที่ตั้งเองโดยธรรมชาติอย่างน้องตัวนี้ครับพี่หูเนี่ยตั้งเองโดยธรรมชาติหูของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยแข้งขาใหญ่ครับพี่โครงสร้างสวย pattern ดีขนยาวตัวนี้เป็นพันธุ์ขนยาวนะครับพี่น้องเป็นเพศเมียนะครับความแตกต่างระหว่างเพศผู้กับเพศเมียนะครับบางคนบอกว่าตัวผู้จะใหญ่กว่าตัวเมียอันนี้จริงครับแต่ต้องเทียบในคอกเดียวกันเท่านั้นนะถ้าหากว่าเป็นหมาต่างคอกกันเทียบกันไม่ได้ครับพี่ตัวเมียอาจจะใหญ่กว่าตัวผู้ของอีกคอกหนึ่งก็ได้ซึ่งผมมั่นใจเลยว่าน้องตัวนี้นะครับพี่ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนยังไงก็ใหญ่แน่นอนครับและอีกอย่างคือตัวเมียนะครับเขาสามารถจ่ายลูกให้พี่ได้ด้วยในอนาคตที่พี่เลี้ยงไปแล้วนะครับพี่ต้องการอยากจะได้ลูกสักตัวอย่างเงี้ยครับไว้เอาเป็นทายาทเนาะที่เหลือพี่ก็ขายไปเป็นค่าอาหารอย่างเงี้ยครับพี่ก็จะดีกว่าการเลี้ยงตัวผู้แล้วแล้วทำไมคนถึงนิยมเลี้ยงตัวผู้ในหลายๆบ้านครับพี่เขาไม่มีรั้วรอบขอบชิดเขาเน้นเฝ้าโกดังเฝ้าวัวเฝ้าควายอย่างเงี้ยครับเฝ้าเป็ดเฝ้าไก่เนาะก็คือไม่มีรั้วรอบขอบชิดนั่นแหละครับพี่เขาก็เลยนิยมเลี้ยงตัวผู้กันโดยสายพันธุ์ของเขานะครับพี่เขาเน้นเอาไว้เฝ้าโดยตรงเลย นะฮะเป็นหมาพิทักษ์ทรัพย์แต่ถ้าหากว่าการเลี้ยงในบ้านที่มีรั้วรอบขอบชิดอย่างเช่นบ้านผมอย่างเงี้ยตัวผู้ตัวเมียมีค่าเท่ากันครับพี่ผมแนะนำให้เลี้ยงตัวเมียด้วยซ้ำเนื่องจากว่าตัวเมียนะครับพี่เขาไม่ไปเยี่ยวเลอะเทอะเลื่อยเปื่อยนะครับแล้วก็ไม่มีการเยี่ยวใส่ล้อรถของพี่ด้วยนะฮะล้อของเราจะไม่ด่างไม่ดำนั่นแหละครับพี่ครับเนี่ยคือข้อดีของตัวเมียเลยนะฮะส่วนในเรื่องของความดื้อหรือว่านิสัยอะไรก็แล้วแต่นะครับพี่บางคนบอกว่าตัวเมียจะนิ่งกว่าตัวผู้จะออกลักษณะเกณฑ์แก่นอันนี้ไม่จริงครับพี่มันอยู่ที่การอบรมสั่งสอนนะครับเรื่องพวกนี้สำคัญครับพี่เราต้องอบรมสั่งสอนเขาตั้งแต่เด็กๆนะเนื่องจากว่าพอเวลาที่พี่ได้หมาที่อายุมากๆปีสองปีมาเลี้ยงเนี่ยครับแล้วพี่จะไปอบรมอะไรเขาเนี่ยมันค่อนข้างยากแล้วมันจะไม่เหมือนกับหมาเด็กครับที่มันพยายามซึมซับพฤติกรรมของเราตั้งแต่เด็กเรียนรู้คำสั่งของเราตั้งแต่เด็กอย่างเงี้ยครับมันจะแตกต่างกันอย่างน้องตัวนี้ครับพี่เขาไม่เรียกว่าอายุมากนะครับอันนี้ยังเป็นลูกหมาอยู่นะครับพี่อายุหมายังไม่กี่เดือนอยู่เลยแต่โครงสร้างของเขาเนี่ยใหญ่มากทำให้เรามองว่าเฮ้ยบางทีหมามันตัวมันใหญ่มันอายุมากแล้วมันเลี้ยงยากสอนยากไม่จริงครับพี่รุ่นขนาดนี้นะครับยังเข้าโรงเรียนไม่ได้เลยซ้ำการเข้าโรงเรียนจะต้องเป็นอายุห้าเดือนขึ้นไปครับพี่ถึงจะเริ่มเข้าโรงเรียนได้เพราะฉะนั้นในช่วงนี้ครับเราสามารถหัดเราสอนเองได้ครับพี่ครับจะให้เขาเนี่ยให้เขาสงบให้เขาเรียนรู้เรื่องนั่งคอยหมอบชิดอะไรพวกนี้ครับพี่เราก็สอนตั้งแต่รุ่นนี้ครับมันทำให้เราสอนง่ายเรียนรู้ง่ายหมาสายพันธุ์พวกนี้เรียนรู้ได้ไวครับสอนได้ง่ายทักษะดีความจำดีมากแล้วรักเจ้าของไม่แตกต่างกับสายพันธุ์อื่นเลยเรื่องการกินการอยู่ของสายพันธุ์อาร์เซเชียนนะครับพี่พวกนี้นะครับค่อนข้างจะเสาะหน่อยกับพวกแป้งพวกน้ำตาลนะเนื่องจากว่าพอเวลาได้กินแป้งกินน้ำตาลบางตัวถ่ายเละถ่ายเหลวนะครับมีอาการเกาคันตามตัวขนหลุดขนร่วงอย่างเงี้ยครับพี่แล้วทำให้เราสังเกตยากสำหรับพวกกลุ่มกินแป้งกินข้าวอย่างเงี้ยครับพี่แล้วทำให้ยุ่งยากในอนาคตด้วยเนื่องจากว่าหมาบางตัวนะครับพี่มีพฤติกรรมการเลือกกินกินหมุนเวียนไปเรื่อยครับทำให้เราเนี่ยยุ่งยากและวุ่นวายเวลาที่พี่ไม่อยู่บ้านนะครับต้องฝากคนอื่นเลี้ยงบางคนนะครับเขาเอาข้าวคลุกกับปลากระป๋องซึ่งหมากับปลากระป๋องเนี่ยไม่ค่อยถูกกันเท่าไหร่แต่ไม่ใช่ว่าทุกตัวจะเป็นนะมันแค่บางตัวครับบางตัวกินปลากระป๋องเจอซอสมะเขือเทศเข้าไปท้องเสียนะครับมันก็ไม่คุ้มกันผมเลยแนะนำว่ายังไงก็แล้วแต่การเลี้ยงน้องหมาพวกนี้นะครับเอาให้มันถูกสุขลักษณะครับพี่กินอาหารเม็ดไปเถอะครับราคาของอาหารเม็ดนะครับพี่มันก็แตกต่างกันออกไปเนาะตามเกรดตามคุณภาพของอาหารครับพี่มันก็จะมีเกรดท้องตลาดทั่วไปนะครับเกรดพรีเมียมไทยเกรดพรีเมียมนอกราคามันก็จะถูกแยกออกไปด้วยเหมือนกันครับพี่ครับพี่ก็เลือกให้น้องกินเอานะครับว่าพี่จะใช้แบบไหนอะไรยังไงพูดง่ายๆคือว่าเอาตามกระเป๋าของเรานั่นแหละครับพี่เราไหวขนาดไหนเลี้ยงแบบนั้นครับอย่าไปหวือหวาครับว่าเอ้ยสายพันธุ์นี้มันต้องกินพรีเมียมนอกเท่านั้นพี่คือเหมือนครับว่าอาหารเม็ดเนี่ยเขาทำมาเพื่อทดแทนข้าวมันมีคุณภาพของมันอยู่ในตัวมีราคาที่แตกต่างกันไม่ใช่ว่าของที่มีราคาแพงของที่ดีจะดีกับน้องหมาของเราเสมอไปไม่ใช่นะครับพี่พี่ทำความเข้าใจกันใหม่นะครับอาหารเกรดดีๆพรีเมียมนอกมันดีในตัวของอาหารครับแต่กินแล้วมันจะดีกับหมาของเราหรือเปล่าอันนี้พี่ต้องลองกินดูนะครับถ้าเกิดว่ากินแล้วปรากฏว่าถ่ายเละถ่ายเหลวปากเหม็นท้องเสียขนร่วงมีอาการเกาคันให้หยุดครับพี่เปลี่ยนเลยครับไม่ต้องไปสนใจครับว่ามันจะถูกมันจะแพงมันจะดีแค่ไหนสนใจแค่ว่ากินเข้าไปแล้วสุขภาพน้องดีหรือเปล่าขนหลุดขนร่วงไหมปากเหม็นไหมถ่ายเละถ่ายเหลวไหมครับพี่ที่ผมกล่าวไว้ในขั้นต้นถ้าหากว่ากินแล้วมันดีตอบโจทย์ดีทุกอย่างโอเคไม่ต้องเปลี่ยนครับกินกันยาวๆเลยยี่ห้อนั้นครับพี่อย่าไปคิดแทนน้องว่าเฮ้ยน้องเบื่ออาหารแล้วเราไปเริ่มยี่ห้อใหม่อันนั้นใหม่นี่ใหม่ไม่ต้องไปแสวงหาครับพี่แบบเดิมย ยาวๆไปเลยครับเพราะถ้าเกิดการเปลี่ยนอาหารใหม่นะครับพี่สมมติว่าพี่เลี้ยงของสมาร์ทฮาร์ทอยู่ครับอยู่ๆพี่เปลี่ยนไปของเพชรดีกรีเขาเรียกว่าการนับหนึ่งใหม่ครับน้องอาจจะกินดีในช่วงแรกแต่ปรากฏว่ากินเข้าไปปุ๊บขนหลุดขนร่วงถ่ายเลือดถ่ายเหลวอย่างเงี้ยครับพี่พี่ต้องกลับมายี่ห้อเดิมอีกอย่างเงี้ยครับแล้วก็ต้องมานับหนึ่งกันใหม่อีกอย่างเงี้ยซึ่งผมจะไม่แนะนำเลยในการทำแบบนี้อย่าไปคิดแทนน้องครับพี่ครับบางครั้งที่น้องไม่กินครับวันสองวันสามวันอาจจะเกิดจากอากาศก็ได้นะอากาศเปลี่ยนน้องก็ไม่ค่อยกินร้อนไปหนาวไปนะครับไม่ค่อยกินบางครั้งน้องอาจจะไม่สบายเนื้อไม่สบายตัวอย่างเงี้ยพี่น้องอาจจะไม่ค่อยกินเหมือนกันแต่เดี๋ยวเขาจะกลับมากินเหมือนเดิมนั่นแหละครับพี่พี่ไม่ต้องห่วงนะครับบางวันกินน้ำมากเกินไปก็กินอาหารเม็ดน้อยก็เป็นไปได้เหมือนกันครับทุกอย่างมันเกิดขึ้นได้ครับพี่สำหรับสัตว์เลี้ยงของเราเพราะฉะนั้นนะครับพี่ผมถึงบอกว่าในกลุ่มของอาหารเม็ดนะครับกินแบบไหนกินยาวๆเลยในส่วนของตัวนี้นะหรือว่าลูกหมาเนี่ยครับกินจนถึงอายุสองปีนะครับในส่วนของอาหารเม็ดจากนั้นค่อยเปลี่ยนเป็นของหมาโตเนื่องจากว่ากลุ่มของหมาโตเนี่ยเขาจะเน้นเรื่องกากใยอาหารเข้ามาปนละทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้นระบบย่อยอาหารดีขึ้นอย่างนี้ครับพี่ครับแล้วทำความเข้าใจกันนิดนึงนะครับพี่ว่าอาหารเม็ดไม่ใช่หัวอาหารไม่ใช่วิตามินนะครับไม่ใช่กลุ่มโปรตีนหรือว่าอะไรก็แล้วแต่มันไม่ใช่ครับอาหารเม็ดคืออาหารที่เขาทำมาเพื่อทดแทนข้าวแล้วคุณค่าสารอาหารมันครบถ้วนหมดแล้วในตัวของอาหารเม็ดพี่ไม่ต้องไปแต่งเติมอะไรเข้าไปเลยแต่ถ้าหากว่าพี่ต้องการที่จะเสริมในส่วนของโปรตีนแคลเซียมวิตามินซื้อมาให้กินต่างหากครับพี่แยกส่วนออกไปเลยไม่ควรเอาไปปนในอาหารเม็ดเนื่องจากว่าอาหารเม็ดเวลาถูกปนด้วยของพวกนี้แล้วนะครับหรือว่าอาหารเปียกลงไปแล้วเมื่อข้ามมื้อมันจะเสียครับพี่พอมันเสียแล้วเราให้น้องกินเนี่ยการขับถ่ายน้องก็จะไม่ดีด้วยไม่ต้องไปเสียดายครับพี่ข้ามมื้อทิ้งเลยครับถ้าเกิดพี่ผสมอะไรลงไปแล้วเห็นไหมครับพี่หูที่ตั้งโดยธรรมชาติเขาจะเป็นแบบนี้ครับหูเขาจะสวยหูเขาแบบไม่ต้องดามครับหูมันจะดีมากสวยมากเลยทีเดียวมันจะเข้ากับรูปหน้าเลยแล้วสายพันธุ์ขนยาวแบบนี้นะครับพี่ผมบอกเลยขายกันโคตรแพงเลยฮะโดยส่วนใหญ่ที่ขายกันนะอายุขนาดนี้ครับพี่ไม่มีใครขายกันแล้วส่วนใหญ่เก็บกันหมดแล้วครับพี่เนื่องจากว่า pattern ออกแล้วเห็นโครงสร้างเห็นรายละเอียดหมดแล้วว่าเฮ้ยไอหมาตัวนี้มันสวยนี่หว่าไม่มีใครขายแล้วครับเขาจะเก็บหมดเลยหรือถ้าเกิดมีคนขายก็จะขายโคตรแพงนะครับพี่ครับซึ่งแตกต่างกับเราผมเป็นร้านขายหมาขายสัตว์เลี้ยงโดยตรงนะครับขายอาหารสัตว์โดยตรงเพราะฉะนั้นพี่ไม่ต้องถามหาว่าพ่อแม่มีอยู่ไหนขอดูรูปหน่อยผมไม่มีนะครับพี่เนื่องจากว่าเราซื้อหมาของเขาเข้ามาขายเราไม่ใช่ฟาร์มเราไม่ได้ขยายพันธุ์เองเรามีหมาหลากหลายสายพันธุ์หมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนกันเข้ามาตลอดทั้งปีครับพี่ครับสายพันธุ์นี้ไปสายพันธุ์นั้นมาเนาะมันเป็นแบบนี้ครับพ่อแม่เราไม่ได้สนใจหรอกครับพี่ว่าพ่อแม่จะเป็นยังไงหลายๆตัวนะครับที่เราเห็นคือพ่อแม่สวยๆเช้งๆเลยจ่ายลูกมาโคตรขี้เหร่เลยครับพี่แล้วขี้เหร่ทั้งคอกเลยก็มีส่วนไอ้พ่อแม่แบบไม่ค่อยสวยเท่าไหร่จ่ายลูกมาเช้งๆเลยก็เยอะแยะครับเนี่ยมันเป็นแบบนี้ครับพี่เพราะฉะนั้นเราก็เลยสนใจเฉพาะตัวลูกเท่านั้นครับพี่ตัวลูกเนี่ยสวยหรือเปล่าถ้าลูกสวยนะครับพี่มันก็ดีครับเพราะฉะนั้นในการซื้อหมาเข้าร้านหรือว่าการขายหมาของเราเราไม่ present เรื่องพ่อแม่พี่ลองสังเกตดูนะครับหลายๆคลิปของผมจะไม่พูดถึงเรื่องพ่อแม่ของน้องเลยน้องทุกตัวผมจะไม่พูดถึงพ่อแม่ครับเราจะบอกแค่ว่าพ่อแท้แม่แท้หรือเปล่าพ่อไม่แท้แม่ไม่แท้อะไรอย่างนี้ครับลูกครึ่งเราก็บอกลูกครึ่งผสมเราก็บอกผสมครับแท้เราก็ว่าแท้เราขายกันตรงๆครับพี่การค้าขายมันต้องซื่อตรงกันครับมันต้องชัดเจนกันครับพี่ครับพี่ไม่ต้องห่วงเรื่องการโอนเงินมานะครับว่าผมจะไปหลอกโอนเงินของพี่นะครับหมาอยู่ต่อหน้าเราแบบนี้นะครับเราพร้อมขายแล้วครับพี่ผมไม่โกงเงินพี่หรอกครับไม่กี่ร้อยกี่พันบาทแค่นี้นะฮะ มันไม่ทำให้ผมร่ำผมรวยเพื่อนฝูงรู้ญาติพี่น้องรู้นะครับอับอายขายขี้หน้าเขาไปหมดครับพี่ถ้าเราไม่แน่จริงเราไม่ยืนอยู่ตรงนี้ได้เกือบเกือบจะยี่สิบปีหรอกครับพี่ผมออกมานั่งการันตีขนาดนี้พี่ไม่ต้องห่วงนะครับว่าผมจะโกงเงินพี่ผมไม่ทำแน่นอนครับเงินไม่ใช่ปัญหาสำหรับเราครับพี่เราเน้นการขายแบบแบ่งปันกันทุกคนเป็นพี่เป็นน้องกันครับพี่ครับขายกันง่ายๆขายกันเร็วๆเราเน้นขายกันแบบนี้ครับหมาสวยเราบอกสวยไม่สวยเราบอกไม่สวยครับพี่อย่างตัวนี้ผมบอกเลยว่าสวยใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนครับพี่ผมการันตีให้พี่ได้เลยครับโครงสร้างใหญ่ๆแข้งขาใหญ่ๆหางสวยๆขนยาวๆอย่างนี้นะครับพี่ไม่ได้หาซื้อกันง่ายๆราคาก็ไม่ได้ถูกๆด้วยนะครับพี่อันนี้บอกตรงๆร้านอื่นขายกันโคตรแพงเลยครับฟอร์มยังไม่แตกตัวน้อยๆตัวเป็นหมื่นอันนี้ผมเปิดราคาถูกๆขายกันง่ายๆครับพี่พี่คนไหนพร้อมคนไหนชอบนะครับติดต่อเข้ามาหาเราได้เลยช่องทางติดต่อของเรานะครับมีทั้งหมดสี่ช่องทางด้วยกันไม่ว่าจะเป็น ไลน์ แอด Official Page Facebook ช่อง YouTube นะครับหรือไม่ก็โทรหาผมได้ตรงเลยที่ ศูนย์ แปด เก้า แปด สี่ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สอง ผมรับสายพี่ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยฮะแต่ถ้าหากว่าช่วงไหนที่พี่โทรเข้ามาแล้วปรากฏว่าผมไม่ได้รับสายมีแค่สองกรณีครับพี่คือหนึ่งติดธุระอยู่ยังไม่ว่างรับสายนะครับกับสองคือนอนอยู่ครับพี่แต่ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวผมดูโทรศัพท์แล้วเห็นว่าเบอร์โทรพี่โทรเข้ามาผมจะติดต่อกลับหาพี่ทันทีครับแล้วก็จะมีในส่วนของการคอมเมนต์ทิ้งไว้ที่หน้าช่อง YouTube เอ่ยหน้าเพจเอ่ยอย่างเงี้ยครับพี่ในส่วนของการคอมเมนต์ไว้ครับพี่รอการตอบกลับอาจจะล่าช้าครับน้องอาจจะถูกขายไปแล้วหรือบางครั้งผมไม่เห็นข้อความของพี่ครับที่พี่ทิ้งเอาไว้ที่พี่ฝากเอาไว้เนื่องจากว่าระบบของโซเชียลครับจะมีการคัดกรองซึ่งมันคัดกรองแบบไหนผมไม่ทราบบางครั้งผมไม่เห็นข้อความครับผมก็เลยแนะนำว่ายังไงก็แล้วแต่โทรหาผมโดยตรงเลยจะดีที่สุดครับพี่ครับพี่จะได้ข้อมูลและข่าวสารที่ครบถ้วนชัดเจนมากที่สุดเลยจะได้เห็นภาพในปัจจุบันเลยอยากเห็นตัวจริง add ไลน์มาครับพี่เดี๋ยวพาวิดีโอคอลดูตัวจริงกันเลยต้องการมารับน้องด้วยตัวเองก็สามารถทำได้เช่นกันครับเดี๋ยวผมส่ง location ให้ครับพี่วิ่งตาม location มารับน้องด้วยตัวเองเลยอย่ามาเซอร์ไพรส์ผมที่บ้านนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนนะครับมีพี่ลูกค้าหลายท่านนะครับมาเซอร์ไพรส์ผมที่บ้านแล้วปรากฏว่าไม่มีลูกหมาอยู่เลยเนื่องจากว่าผมเอาลูกหมาทั้งหมดไปไว้ที่ร้านครับแล้วร้านกับบ้านห่างเก้ากิโลครับมันอยู่คนละซีกเมืองพี่ลูกค้าบางคนมาเซอร์ไพรส์ที่หน้าบ้านปรากฏว่าไม่มีหมาครับต้องตามกันไปที่ร้านอย่างเงี้ยครับหรือบางคนไปที่ร้านแต่ปรากฏว่าไม่มีหมาหมาอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยยังไงก่อนมาโทรหาผมก่อนครับพี่นัดหมายวันเวลากันก่อนนะฮะอย่ามาเซอร์ไพรส์กันครับพี่เดี๋ยวเจอเซอร์ไพรส์กลับแล้วจะงงนะฮะว่าเอ้ยแล้วมันหายไปไหนลูกหมาไม่มีเลยนี่ครับอย่างที่ผมบอกมันจะทำให้พี่เสียเวลาครับในส่วนของการรับมัดจำนะครับพี่ร้านของผมรับมัดจำเต็มที่ไม่เกินสี่วันเท่านั้นนะครับเนื่องจากว่าลูกหมาของผมทุกตัวเนี่ยพร้อมย้ายบ้านหมดแล้วไม่จำเป็นต้องจองกันนานๆครับพี่โอนเงินมาวันนี้ผมจัดส่งให้พี่ได้ทันทีเลยในการจัดส่งผมจะจัดส่งในช่วงเช้าของทุกวันเนื่องจากว่าช่วงสายเนี่ยผมจะต้องไปเปิดร้านขายอาหารสัตว์ผมละผมจะไม่มีเวลาออกมาครับแต่ก็จะมีบางสายนะครับที่แบบต้องจัดส่งในช่วงเวลากลางคืนเท่านั้นหรือช่วงเย็นเท่านั้นอันนี้จะเป็นกรณีพิเศษครับพี่ผมจะทำการจัดส่งให้พี่ไม่ต้องห่วงนะครับพี่โอนเงินมายังไงพี่ได้น้องหมาแน่นอนแล้วหมาของผมตรงปกทุกตัวผมบอกเลยผมไม่มีการขายแบบรีเลย์ครับพี่ทุกตัวของผมปัจจุบันหมดอยากเห็นภาพปัจจุบันอยากเห็นรูปปัจจุบันอยากเห็นตัวเป็นๆณปัจจุบันเทคโนโลยีทุกวันนี้เจริญแล้วครับเราสามารถเห็นตัวเห็นหน้ากันได้แล้วทำไม่เป็นให้ลูกให้หลานทำมาครับพี่ครับ add ไลน์กันมาครับเดี๋ยวผมพาดูครับพี่เยี่ยมชมร้านของเราครับมาพูดมาคุยมาดูน้องๆด้วยตัวเองที่ร้านก็สามารถทำได้เช่นกันครับพี่ครับเราจะได้มาพบมาพูดมาคุยกันครับพี่ครับมาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันครับผมยินดีมากเลยครับถ้าพี่จะมารับน้องด้วยตัวเองนะฮะการจัดส่งต่างจังหวัดตามอำเภอทั่วประเทศนะครับที่อยู่เจ็ดร้อยบาทในราคานี้ขอยกเว้นซึ่งสายใต้นะครับสายใต้จะอยู่ที่ หนึ่งพั พันเจ็ดร้อย บาทครับพี่ครับแต่ถ้าหากว่าเป็นทางด้านต่างจังหวัดต่างอำเภอนะครับพี่ต้องการที่จะให้จัดส่งถึงบ้านก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันครับพี่ครับจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทมันเหมาะในสำหรับกรณีที่ลูกค้าไม่มีรถในการเดินทางนะครับไม่มีเวลาในการเดินทางหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ครับพี่ไม่สะดวกในการเดินทางออกมารับน้องอย่างเงี้ยครับสามารถจัดส่งถึงมือถึงบ้านได้ในราคา หนึ่งพันสามร้อย บาทเท่านั้นครับพี่ครับแต่ในราคานี้ทั้งสายใต้และต่างจังหวัดต่างอำเภอขอยกเว้นซึ่งตัวนี้นะครับน้องตัวนี้มีขนาดค่อนข้างใหญ่เพราะฉะนั้นการจัดส่งจะแพงขึ้นไปอีกนิดนึงครับพี่ครับยังไงก็แล้วแต่โทรพูดมาคุยกับผมโดยตรงก่อนนะครับมาถามกันก่อนว่าค่าจัดส่งอยู่ที่เท่าไหร่นะครับพี่ครับจะได้ไม่เสียเส้นเสียเซลล์กันนะครับในการโอนเงินผมขออนุญาตรับโอนเงินเต็มจำนวนก่อนนะครับไม่ว่าจะเป็นค่าตัวน้องหรือค่าจัดส่งนะครับก่อนการจัดส่งน้องทุกครั้งเนื่องจากว่าผมไม่มีคนที่จะทำหน้าที่เก็บเงินปลายทางให้ผมได้น้องหมาไม่ใช่พัสดุครับพี่ไม่สามารถเรียกเก็บเงินปลายทางได้นะครับเมื่อผมได้รับเงินโอนเรียบร้อยแล้วนะครับผมจะทำการจัดส่งทันทีครับพี่พี่ไม่ต้องห่วงนะครับเราไม่ดองหมาแน่นอนครับพี่ครับเรารีบทำการจัดส่งให้พี่ทันทีเลยไม่เกินอึดใจครับพี่ได้รับตัวน้องแล้วนะฮะร้านของผมเนี่ยทำการจัดส่งได้รวดเร็วมากและไวมากด้วยแต่สำหรับพี่บางคนนะครับที่แบบว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะดูแลน้องยังไม่พร้อมที่รับน้องไปนะครับแต่มีอนาคตว่าอยากจะเลี้ยงน้องสักตัวไว้เฝ้าบ้านเออเอาไว้เลี้ยงเป็นเพื่อนเอออย่างเงี้ยครับผมแนะนำอย่างนี้แหละครับพี่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งช่องของเราไว้นะครับพี่เมื่ออนาคตที่พี่พร้อมจะรับน้องเมื่อไหร่เข้ามาดูช่องของเราครับพี่พี่ mark ตัวได้เลยครับพี่ชอบตัวไหนถ้าน้องยังอยู่ผมจัดให้พี่ทันทีครับพี่ไม่ต้องห่วงครับหมาสวยๆราคาถูกๆร้านของเรานะครับพี่มีขายกันตลอดทั้งปีหมุนเวียนสลับสับเปลี่ยนกันไปเรื่อยครับพี่ครับพี่ไม่ต้องห่วงนะครับว่าร้านของเราจะไม่มีหมาขายมีตลอดแน่นอนครับพี่ครับเราขายก็แบบชัดเจนจริงใจครับพี่เน้นแบ่งปันทุกวันนี้เรื่องการหลอกโอนเงินมันค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเลยเราก็เลยจำเป็นที่จะต้องออกมานั่งให้พี่เห็นต่อหน้าหมาที่เราจะขายอย่างนี้ครับพี่ว่าเรามีหมาจริงๆนะฮะเราขายกันจริงๆขายกันตรงๆขายกันโท่งๆแบบนี้แหละครับพี่เอากันตรงๆขายกันง่ายๆน้องตัวนี้สุขภาพดีมากผมบอกเลยครับโคตรซนเลยครับพี่แต่ก็สามารถหัดได้พี่เอาไปฝึกไปหัดนะครับน้องยังเรียนรู้ได้อีกเยอะครับน้องหมาเกรดประกวดสวยๆราคาถูกๆแบบนี้ไม่ได้มีกันเข้ามาบ่อยๆนะครับหากพี่คนไหนสนใจรีบติดต่อเข้ามาหาเราเลยนะครับหมดแล้วหมดเลยครับพี่ครับบ๊ายบาย